เคยสงสัยไหมว่าทำไมแค่เปลือกตากระตุกถึงต้องรอคิวตรวจเหมือนรอคอนเสิร์ตวงโปรดที่กดบัตรยากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร นั่นแหละคือสิ่งที่น้องมีม ผู้ที่นิ้วล็อกเพราะไถฟีดมาตั้งแต่จำความได้กำลังเผชิญอยู่ณวินาทีนี้ น้องมีมมีอาการกระตุกยิกที่เปลือกตาซ้ายมาสามวันติด จนรู้สึกเหมือนดวงตาข้างนั้นกำลังพยายามส่งรหัสมอร์สอะไรบางอย่าง แน่นอนว่าการวินิจฉัยแรกไม่ได้มาจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ แต่มาจากอากู Google คู่ใจ และกลุ่มใน Facebook ที่ชื่อว่า คนรักสุขภาพแต่ขี้เกียจออกกำลังกายแต่ชอบแชร์บทความวิตามิน ผลวินิจฉัยเบื้องต้นจากโลกออนไลน์ ตั้งแต่ภาวะขาดน้ำเรื้อรังระดับเซลล์ เครียดลงกระบอกตาขั้นวิกฤต ไปจนถึงเนื้องอกในสมองระยะเริ่มแรกที่กำลังขยิบตาบอกใบ้ว่าจะมาแล้วนะ ข้อมูลเหล่านี้มาพร้อมกับกราฟิกสุดอลังการและพาดหัวที่ชวนให้ปาดเหงื่อทุกครั้งที่เลื่อนผ่าน ด้วยความตื่นตระหนกแบบเบาๆ เพราะอ่านจากจอที่สว่างจ้า น้องมีมจึงตัดสินใจไปโรงพยาบาล ไม่ใช่โรงพยาบาลรัฐบาลที่เลื่องชื่อเรื่องคิวโหดหินประหนึ่งด่านสุดท้ายของเกม อาร์ พี จี แต่เป็นโรงพยาบาลเอกชนหรู ที่คิดว่าน่าจะจบไว และมี Wi-Fi แรงๆ ให้เล่นระหว่างรอ แต่แล้วก็ต้องพบกับความเป็นจริงอันเจ็บปวด คิวที่ยาวกว่าหางว่าวของไดโนเสาร์หลงยุค แม้จะจองคิวออนไลน์ผ่านแอปสุดล้ำมาแล้วก็ตาม นั่งรอไปครึ่งชั่วโมง น้องมีมก็เริ่มรู้สึกว่าอาการเปลือกตากระตุกเริ่มลามไปที่ปลายประสาทส่วนที่ ห้า ซึ่งแน่นอนว่ารู้มาจากพันทิปพร้อมรูปประกอบเส้นประสาทสมอง และเริ่มมีอาการชาที่นิ้วโป้งจากการไถมือถือไม่หยุด ในที่สุดก็ถึงคิว น้องมีมเดินเข้าห้องตรวจด้วยท่าทางที่ดูเหมือนคนกำลังจะไปรับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากบทบาทผู้ป่วยระยะสุดท้าย คุณหมอหนุ่มสาวผู้ดูเหมือนเพิ่งรอดชีวิตจากการทำโอทีมาห้าคืนติด มองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา ผสมความเหนื่อยหน่าย และคำถามในใจว่าน้องคนนี้ไปอ่านอะไรมาอีกแล้วเนี่ย มีอาการยังไงบ้างครับ คุณหมอถามเสียงนุ่มพร้อมรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะพยายามจะปลอบประโลม คือเปลือกตากระตุกค่ะหมอ แต่หนูวินิจฉัยมาแล้วว่าน่าจะเป็นโรคที่เกิดจากภาวะสมองขาดออกซิเจนจากการจ้องจอนานเกินไป ผสมกับความเครียดจากงานที่ต้องตอบแชทลูกค้าตลอดเวลา และอาจจะมีเนื้องอกเล็กๆ ที่กดทับเส้นประสาทบริเวณท้ายทอยร่วมด้วยค่ะ น้องมีมร่ายยาว พร้อมโชว์ภาพจากเว็บสุขภาพปลอมๆที่แคปมาเป็นสิบรูป รวมถึงกราฟแสดงความเสี่ยงของโรคหายากที่ตัวเองเพิ่งค้นพบ คุณหมอพยักหน้าช้าๆ แล้วหยิบไฟฉายเล็กส่องที่ตาอย่างใจเย็น ราวกับกำลังส่องหาดวงดาวในจักรวาลอันไกลโพ้น อืม คุณน้องครับ คุณหมอเว้นจังหวะพร้อมรอยยิ้มมุมปากที่ดูเหมือนจะกั้นหัวเราะไว้ ดูเหมือนว่าอาการเปลือกตากระตุกของคุณน้องเนี่ย เกิดจากกาแฟเข้มข้นที่น้องดื่มไปเมื่อเช้านี้สามแก้วรวดนะครับ และที่นิ้วโป้งชาอาจจะเป็นเพราะไถจอหนักไปหน่อย น้องมีมสตันไปสามวินาที กาแฟสามแก้วรวด ภาพเนื้องอกในสมอง กราฟความเสี่ยงของโรคหายากและบทความจากเว็บสุขภาพปลอมๆ ที่เคยจินตนาการไว้พังทลายลงในพริบตาเดียว คุณหมอยิ้มบางๆ ลองลดกาแฟดูนะครับ แล้วเดี๋ยวอาการก็หายเอง ส่วนนิ้วโป้งก็พักบ้าง น้องมีมเดินออกจากห้องตรวจด้วยความรู้สึกที่ปนเปกันมาก ทั้งโล่งใจสุดขีด อายสุดๆ และอยากจะลบประวัติการค้นหาทั้งหมดในชีวิต แล้วไปชงชาดื่มแทนกาแฟเดี๋ยวนี้ อื้อหือ ชีวิตนี้นี่มันยิ่งกว่าละครหลังข่าวจริง ๆ นะ ใครมีประสบการณ์เด็ด ๆ ในโรงพยาบาลเหมือนน้องมีมบ้าง คอมเมนต์มาเล่ากันหน่อยสิ